ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมบ้าน ลุงแก้วนะครับ ไม้เก่า บ้านเรือนไทยนะครับ ซึ่งหลังนี้เป็นหลังที่4นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม ตัวบ้านนะครับว่า มีอะไรให้เราได้ ดูมั่งนะครับ ตามผมไปชมเลยนะครับ
ครับลุงแก้วไม้เก่าบ้านเรือนไทยนะครับ หลังที่ 4 นี้นะครับที่ท่านผู้ชม มองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชมรอบๆด้านนอกก่อนนะครับ ที่เรามองไปไกลๆนั้นนะครับ มองเห็นแบบ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ชอบบ้านลักษณะ เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะครับ ที่มีระเบียงด้านหน้าแล้วก็เป็นห้องนอนห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ โล่งๆ ท่านผู้ชมนะครับจะมองเห็นตรงที่เป็นระเบียงนะครับมีม้านั่งนะครับ สองด้านเลยนะครับ บันไดขึ้นทางด้านข้างนะครับ บ้านหลังที่ 4 นี้นะครับ ขนาด3 คูณ 6 เมตรนะครับทรงจั่ว เป็นไม้เก่านะครับ เป็นบ้านไม้น็อคดาวน์ ของลุงแก้วไม้เก่าบ้าน เรือนไทยนะครับ ที่ตั้งอยู่ ที่บ้านขามเตี้ยนะครับตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ครับไม้ลายสวยๆนะครับ เป็นไม้เก่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่มีคุณภาพอย่างดีนะครับของ ลุงแก้วไม้เก่านะครับ ทางขึ้นนะครับก็จะมี ประตูในการปิดกั้นสุนัขนะครับ มีระเบียง ด้านหน้านะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นนั้น ม้านั่งนี่โหยาว ถึง 3 เมตรเลยนะครับ ฝ้าไม้ ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม ประตูนะครับเป็นประตูบานเลื่อน สไลด์ข้างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ชอบบ้าน กระทัดรัดอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งให้ท่านผู้ชมได้ ดูกันนะครับ ผมว่า มานั่งนะครับ ก็นั่งแบบสบายนะครับ พนักพิง ตรงนี้ถ้าเรามีญาติพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมเยียนเรานั่ง คุยกันพักผ่อนก็ได้บรรยากาศอีก แบบหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ นี่ครับด้านในเป็นห้อง โล่งๆเลยนะครับ ประตูเป็นบาน สไลด์ข้างนะครับ มีหน้าต่างทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็น บานสไลด์ มีช่องที่จะให้เราติดกระจกนะครับ เราจะติดกระจกใสหรือว่าติดกระจก ทึบนะครับ หรือจะติดกระจกแบบเป็นกระจกสีก็อยู่ที่ ความชื่นชอบของ ผู้ใช้นะครับ ภายใน ก็สามารถที่จะ วางของอะไรได้ ในพื้นที่ที่ เราต้องการเลยนะครับส่วนฝ้าเพดานนั้นก็เป็น ฝ้าไม้นะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ของบ้านหลังที่ 4 นี่นะครับของลุงแก้วไม้เก่านะครับบ้านเรือนไทย ท่านผู้ชมอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนั้นครับก็จะมี เป็น กระจก นะครับที่เราจะติด กระจกใสนะครับหรือว่ากระจกสีก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับเพื่อให้เกิด แสงสว่าง เข้ามาภายในบ้านนั้น ได้อย่างเพียงพอนะครับ กับห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่เราเดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ นำไปติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์ ได้เลยนะครับ นี่ครับห้องน้ำนั้นนะครับ เป็นห้องน้ำขนาด 1.5 คูณ 1.8 เมตรนะครับ ส่วน ในตัว บริเวณที่เป็นห้องนอนนั้นนะครับมาขนาด3คูณ 4.70 นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ผมว่า สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ อยู่1คนหรือว่า2ท่านนะครับผมว่า ก็โอเคนะครับในขนาดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ จำนวนเงินหรือว่าพื้นที่นะครับที่เราจะนำไป วางนะครับ นี่ครับผมเลื่อนประตูให้ดูนะครับว่าการเลื่อนสไลด์ ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ สำหรับประตูแบบบานเลื่อนนี้นะครับถ้าเราติดกระจกนะครับมันก็จะทำให้ความสว่างภายใน ตัวบ้านเรานั้น มีความสว่างได้อย่างเพียงพอมากเลยนะครับ ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับชมบ้านหลังที่ 5 ที่ 6 ต่อเนื่องไปเลยนะครับเนื่องจากว่าขนาดนั้นมี ขนาด3คูณ6เมตรเท่ากันนะครับว่าอยู่ที่บันไดนะครับบันไดขึ้นด้านหน้าบันไดขึ้นด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วขนาดภายใน ก็เท่ากันนะครับ ก็อยู่ที่ราคานะครับทั้ง3หลังนี้นะครับหลังที่4ที่5ที่6นั้นราคาเท่ากันนะครับอยู่ที่ราคา 250,000 บาทนะครับ ส่วนหลังที่ 5 นั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพา ชมด้านใน ระเบียง ด้านหน้านั้นนะครับ ก็จะมีม้านั่งอยู่ทั้งฝั่งเลยนะครับ บันไดขึ้นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นไม้เก่าเนื้อแข็งนะที่นำมา สร้างบ้าน น็อคดาวน์ หลังนี้นะ หลังโน้นก็ลักษณะหลังแบบเดียวกันนะครับ ขนาดเดียวกันราคาเท่ากันนะครับ ประตู ทุกหลังนะครับ จะทำเป็นสไลด์นะครับ ก็มาด้านในนะครับ ด้านในก็กว้างขวางดีนะครับ แต่วันนี้ ไม่ได้มีห้องน้ำนะครับ แต่ว่าจะทำให้พื้นที่ข้างในนั้นกว้างกว่าหลังที่ 4 นะครับ ก็คือเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็มีประตู ออกไปด้านหลังนะครับ เราสามารถที่ จะต่อเติมเป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านนอก บ้านได้เลยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการอยากจะได้ห้องน้ำที่อยู่นอก ห้องนอนนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกดูนะครับ หลังที่ 4 นั้นมีห้องน้ำอยู่ภายใน ตัวห้องนอนนะครับ แต่ว่าหลังที่ 5 ที่ 6 นั้นไม่มีห้องน้ำนะครับ แต่ว่าจะมีประตูในการเปิดไปเชื่อมต่อกับ ห้องน้ำที่อยู่ด้านหลัง ที่เราจะทำต่อไปได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะได้พื้นที่ห้องนอนนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ นั้นก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ที่ท่านผู้ชมจะชอบลักษณะแบบไหนนะครับ สำหรับบ้านลุงแก้วไม้เก่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ เข้ามาชมหรือว่า โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใน คำอธิบายนะครับ สามารถที่จะสอบถาม เพิ่มเติมที่ท่านผู้ชมอยากจะ ทราบนะครับ หรือว่าจะเข้ามาชม ในตัวบ้านนะครับ ลองติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับเป็น บ้านไม้ที่เป็นไม้เก่านะครับ บ้านไม้น็อคดาวน์ ที่นำเอาเฉพาะไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่มาทำคุณภาพอย่างดีนะครับ มาทำใหม่ไม่มีการบิดงอโค้งนะครับ เนื่องจากว่าไม้เก่าที่มีอายุการใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับ เขา อยู่ตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบ บ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ ที่สวยๆงาม ลักษณะนี้นะครับ ก็มีหลากหลายนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ เลือกชมกันนะครับ มีหลากหลายราคาส่วนที่ผม ถ่ายทำให้ดูในคลิปนี้นะครับ เป็น หลังที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับ ที่ได้ถ่ายทำให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับบ้านลุงแก้วนะครับ ไม้เก่า บ้านเรือนไทยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาชมหรือว่าจะโทรมาสอบถามนะครับ ผมให้เบอร์ไว้ อยู่ในที่ สคริปต์นะครับในคำอธิบาย ผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ